ตอนนี้ผมได้เปิดให้โหวต ARK Series ต่อไปกันแล้วนะครับ วิธีการโหวตก็ง่ายๆฮะถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เข้ามาหน้าช่องแบบนี้นะ จากนั้นไปที่หน้าชุมชน แล้วก็เลื่อนลงมานิดหนึ่งแค่นี้ก็จะเจอโพลที่ให้โหวตกันแล้วฮะอยากจะดูเลยต่อก็เชิญโหวตได้ตามโพลนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Ark Anomaly Kaiju Mon Hunt Storm Empire หรือว่า Mod Abyss ที่ทุกคนเรียกร้องกันมาว่าอยากจะให้เล่นนักหนานะโพลนี้จะปิดในวันที่ลง part 30 นะครับ แต่ก่อนจะขึ้นซีรีส์ต่อไปเนี่ย ผมจะเอามินิซีรีส์พิเศษช่วงฮาโลวีนมาคั่นกันไว้ก่อนเนาะเพราะงั้นแล้วก็อย่าลืมมาโหวตกันนะฮะ โอเค ไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Jurassic Park ใน part ที่ 25 กันแล้วนะครับทุกคน ก็ใน part นี้นะ ผมมาเปิดตัวที่ห้างของผมเลยนะนี่คือวันนี้ผมกำลังจะเดินทางมาเก็บไอ้เจ้ายางไม้พอดีเลยฮะนี่โอเคได้เยอะเลยฮะแล้วผมมาเจอเจ้าตัวนี้พอดีเลยฮะนี่โอ้โหกูอยู่ต้องกลับบ้านไปเอาของนะโอเคโอเคมันไปฝั่งโน้นแล้วหายากมากครับทุกคนเจ้า Cornusaurus นะแต่เกิดมาตัวเวลตันนี้ก็ดีเลยฮะกูต้องกลับบ้านไปเอาเจ้า Apex Kibble นี่มานะเป็นตัวที่หาตัวจับยากมากเลยฮะนี่งั้นไม่ต้องอะไรมากงั้นจับเลยแล้วกันฮะแล้วก็วันนี้เราจะไม่ได้มาจับเจ้า Cornusaurus ตัวเดียวนะคือทุกคนแม่งจับได้เร็วขนาดเนี้ยเพราะว่า part นี่เดี๋ยวเราไปหาจับพวกไดโนเสาร์ในป่า redwood ด้วยไหมผมว่าดีนะ
Okay.
มันจะมีพวก Razortooth พวก Shieldhorn อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมว่าจะไปจับพวกนั้นด้วยนะเดี๋ยวผมน่าจะพออยู่แหละมาจับไปเลยฮะก็เจ้า Cornusaurus นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์จาก mod Additional Creature ของ Roya Creation นะ มันจะเป็น DLC ของ Wild Ark อะฮะ มา อย่างไวเลยฮะ มาจัดอาร์ตเลยลุย มาครับ ก็เจ้านี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Wendigo นะครับ นี่ดูจากเขาดูจากอะไรอย่างนี้นะ นี่ เป็นไง ได้เร็วไหมทุกคน ดู stat กันหน่อยครับ โอเคเดิมๆเลยที่10,000นะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าไดโนเสาร์สุด rare ตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะ โอเคโอเคคลิกซ้ายกัดครับ คลิกซ้ายกัดแล้วแม่ง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไอ้การติดแน่นะโอเคคลิกขวาจะเอาขวิดครับ โอเคขวิดไปก็จะทำ damage นั่นแหละครับ แต่ว่าไม่น่าจะเยอะแล้วเลยเอ้ยมันมี buff ไปด้วยอะเดี๋ยว up ไปอะไรอะ มา regen a bag with cheese liquid that violent ปั๊มเอ้ยแล้วมันปั๊มไอ้ที่นี่ได้เรื่อยๆเลยอะแล้วมันมี buff ไปด้วยอะ60% attack rapid health food and stamina regen mass torpor regen อ๋อคือเวลาฆ่าเลยได้มันจะมี buff มันจะได้ buff อะไรอย่างงี้ป่ะทุกคนนี่ผมไม่แน่ใจนะ โอเคแต่ stat ที่ถือว่าค่อนข้าง up ดีอยู่นะ แล้วการวิ่งก็ใช้ได้นะครับเร็วอยู่ โอเค โอ้ใช้วุ้นบนหลังได้ด้วยว่ะดีดี ปันทิกัว อ๋อ ส่วนพอมันได้ buff แบบเมื่อกี้ไปใช่ไหมมันก็จะ ติดสถานะเหนื่อย ใช่ปะ อ๋อนี่ไง แล้วพอเราฆ่าได้เราก็จะได้ buff อันนี้คืนมาฮะแล้วมันก็จะยกเลิกไอ้ buff เฟนดิกัวเมื่อกี้ไป อ๋อมันก็ตรงตาม concept เวนดิโก้ดีนะคือมันจะเป็นสัตว์กระหายเลือดนะเราก็ต้องฆ่าเรื่อยๆเคปะ เรามาฆ่าเรื่อยๆกันนะ เดี๋ยวเราต้องรอครบทุก skill ก่อนว่า skill จะทำอะไรได้บ้างนะที่ขวามันจะ headbutt ฮะ โอเคโอ้นี่ไงแล้วพอเป็น buff ตามมันจะเรืองแสงเฮ้ยมันเท่ว่ะ โอ้โอ้ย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  โอเค โอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเร็วอยู่นะเร็วนะโอเคแต่กระโดดไม่ได้ครับ X X ก็หางตบ เฮ้ยอะไรอะไรเล่า อะไรเล่า อะไรล่ะไอสัตว์ อะไรมึงอะ แดกแม่ง ทำ damage รัวๆเลยฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมว่าต้องเอาไปเข้าไอ้เครื่องทำ imprint แล้ว น่าจะดีนะเจ้าตัวนี้ โอเคผมมันเท่ดีนะเจ้าตัวนี้อ่ะ control เฮ้ มา control ข้ามละ โอ้ อุ้ยกดตัวไอ้นี่แล้วไม่ปล่อย Dark Force เลยว่ะกดตัว Q ตัว R ป่ะ อ๋อตัว R ก็นั่งฮะ โอเคไอ้ฉลาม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  ตัวที่ชอบแดกซอยจุ๊บอ่ะเอ้ยเหมือนมันจะมีโลโก้มันเองได้ปะโอ้ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยสวยนะสวยนะ โอเค ต้องหากินศพนะเพื่อที่จะให้มันได้ไอ้เจ้า buff อยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ขาดไอ้ buff นี้ไม่ได้เลยเว้ยเราต้องหาอะไรฆ่าตลอดอะ แดกซะ เฮ้ยผมว่ามันโหดทุกคนคือตัวมันเนี่ย เดิมๆเลยอะ passive ไปอะคือเวลามันกัดปกติแล้วแม่งติดแนสอะ แล้วคือมันเป็นแนสแบบที่มันวิ่งไม่ออกเลยนะ ไม่ยิ่งโกงเลยนี่ มาดิ ดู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 เป็นไง โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาวิ่งไม่ออกเลยอะ นี่โอ้โหวิ่งชนโอ้ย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  ไอ้เหี้ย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  แม่งวิ่งชาร์จมาไกลเกินไอ้เหี้ยเขาแม่งวิ่งชาร์จอะ แดก แดก เอาดิ เอาดิมึงเอาดิ ควิดไอ้เหี้ย อ๋อโอเคถ้าสะบัดหางไม่ได้ครับ อ๋อแต่ต้องหากินศพอยู่เรื่อยๆครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ buff อันนี้ไปตลอดเนาะ เฮ้ยแต่เปอร์เซ็นต์ damage ที่มันเพิ่มมามันก็เยอะนะทุกคนเนี่ยดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันเท่มากนะตัวเนี้ย ชอบว่ะ คือผมชอบดีไซน์มันดีอะมันเป็นแบบดูเป็น ไดโนเสาร์ที่มีเขากวางอะไรเงี้ยแล้วมันเท่เว้ยเท่เท่ชิบหาย ไอ้เหี้ย เจ๋งดีฮะเด็ก แต่ผมไม่รู้นะว่าเจ้าตัวนี้มันจะ stat มันสามารถโหดจนไปเทียบกับตัวอะไรได้บ้างฮะ แต่ว่าสเกลมันก็อยู่ในระดับอยู่ใน high tier นะตัวเนี้ยเพราะว่าเรื่อง damage เนี่ยมันไม่น่าเกลียดเลยนะ ส่วนเรื่องความถึกนี่ก็กลางๆนะแต่แล้วมา20,000ก็เฉยๆอะ
A few moments later.
โอเคมาที่เป้าหมายต่อไปนะครับไอ้เจ้า Razortooth นะ โอเคโอเคผมว่าผมใช้เป็นลูกดอกธรรมดาดีกว่านะเอาลูกดอกสีฟ้ามา โอเคมันกาติดอะไรอ่ะอ๋อกาแล้วติดไอ้ยาหลบฮะ ยิงแม่งไอ้เหี้ย น่าจะล่วงนะ สวย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคำรามเลยคำรามเลยคำรามเลย Shadow Law อ๋อไอตัวที่นี่แม่งเข้ามาใกล้แล้วติดไอ้ buff พวกนี้ด้วย โอเคโอเค เอาเนื้อหน่อย มา ไม่รู้นะว่าเจ้า Razortooth มันจะโหดขนาดไหนนะ โอเคแต่ว่าแต่นี่หมดแล้วอะผมไม่มีไอ้ ยาหลบแล้วอะไม่ใช่ยาหลบไอ้ appetizer อะไม่มีแล้วอะ โอเคโอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อน ชอบอะไอ้ที่ท่าคำรามแม่งโหดดิ คือถ้าเกิดเป็นตัว X มันจะแบบคำรามปกติไงไม่ใช่เป็นตัว X control อะ <laughs> เออเนี่ยดูแบบเป็นคำรามแบบปกติดี อ๋อ โอเค buff เหนื่อยมันหายไปแล้ว คืออย่างที่ผมบอกไปเจ้าตัวนี้มันต้องกินศพนะเพื่อที่มันจะได้ไอ้ buff ของมันนะ เฮ้ยสวัสดี ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น ขอแดกหน่อยละกันเนี่ยทุกคนป่ะใส่สบงก็ทรงพลังอ่ะกินศพแม่งตาแดงเลยเหี้ย อ๋อแต่ถึงมันจะไม่มี buff ไปมันก็จะเหนื่อยแป๊บหนึ่งอะฮะแล้วมันก็จะกลับมาสภาพปกติต่อ ก็ใช้ได้ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่โอ้ยเหี้ยเข้าไปใกล้แม่งเป็น buff อย่างนี้ตลอดเลยเปิดคูณ10แล้ว โอเคช่างแม่งช้าเหี้ยกดสูตรแม่งเลยมา ลองดูกันไอ้นี่ต้องใช้อานอะไรอ่ะโอ้มันใช้ต้องใช้อานว่ะโอเคมาไปลองอานที่เรียกขนนะใช้ได้ปะโอเคใช้ได้ฮะ เก็บไปเจ้าเลเซอร์เก็บไปเจ้าตัวนี้ก่อน มาลองเจ้า Razortooth กันฮะ เฮ้ยโอเคมาไอ้หน้าเหมือนกู มาดิ โอเคเพราะมันก็เป็นตัว buff อ่ะ อ๋อมันก็เป็นตัว buff ฮะ โอเคคล้ายๆยูไทนัสนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้ แต่เหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือเวลาเข้าใกล้ตัวแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ทำให้หลับนะ แต่เพราะมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากอะ จริงๆ เพราะว่ามันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นนะฮะ โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นคำรามบ้างมา ว้ายคำรามยังคำรามไม่โดนกูเลยกากเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูจะหลับนะกูจะหลับนะ โอ้ยเข้าใกล้ไม่ได้แล้วไอ้ตัวนี้ เออ โอ้ย เห็น20เวลใช้ได้ เอาหน่อยแล้วกัน stamina ด่วนเลยฮะ ต้องใช้เยอะ มา อ๋อคือมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอตัว Yutyrannus ของ ARK ต้นฉบับเท่าไหร่นะโมเดลเสียงอะไรงี้มันก็เหมือนกันนะ มันแค่มีเอฟเฟกต์ทำค่าสลบออกมารอบตัวแค่นั้นเอง ก็ดูร้ายแรงกว่านิดหน่อยแต่ไม่ได้ ต่างกันมากนะใช่ป่ะไอคือถ้าเกิดผมดูไม่ผิดเมื่อกี้นะ ไอถ้ากด C มัน buff ได้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมลอง buff ให้ไอตัวให้ดูนะ อ่ะ อ๋อมัน buff ไม่ได้ครับ X Q R ไม่มีครับ โอเคก็มันก็เหมือน Yutyrannus ปกตินั่นแหละครับ อ่ะไม่เหมือนดิ มัน buff ไม่ได้อะหรือไอตัว Cornusaurus มันไม่รับ buff วะ ไม่รู้ เดี๋ยวขอลองขอไอตัวหนึ่งขอไอตัวหนึ่ง อ่ะลอง buff ดู อ๋อ โอเคมันก็ buff ได้แหละครับ โอเคงั้นแปลว่าไอ้เจ้า Cornusaurus เมื่อกี้มันไม่รับ buff นะ โอเคมันก็เหมือน Yutyrannus ปกตินะครับแต่ว่าแค่มีเอฟเฟกต์สลบ แค่นี้ อะไร นี่ไงเฮีย ลองดูกันไหม อ๋อ แต่มันจะขึ้นช้าๆครับมันไม่ได้ขึ้นเร็วนะ โอเคมันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์สลบไว้ขึ้นให้ต่อเฉยๆอะ หรือเปล่าวะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอลองผมขอทดลองเลยหน่อย ผมมีการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูหนึ่งนะไปหนึ่ง โอเคมาทุกคนเราตัดฉากมาตรงนี้แล้วกันนะ ผมจะมาทำการทดลองนะฮะว่า ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะงั้นแปลว่าเราไม่ต้องใช้ยาสลบอีกเลยดินี่ ดูนะ อ่ะผมยิงให้มันสลบใช่ไหม แล้วเจ้าตัวนี้มันก็จะเพิ่มค่าสลบไปเรื่อยๆถูกต้องไหม แล้ว taming effect ไม่ลดด้วย ไอ้เหี้ยโบนัสไม่ลดฮะโคตรดี ดูดิ เฮ้ย ทุกคนงั้นผมว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่ OP นะตัวเนี้ย เฮ้ยมัน OP นะเว้ยเพราะครั้งนั้นน่ะ โอ้ คือมันเป็นไดโนเสาร์ที่เราควรจับตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะ คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาหลบเลยเว้ย พวกพิษแมงกะพรุนพวกยาเขียวอะไรเงี้ยเราแทบไม่ต้องใช้เลยเว้ยทุกคน เนี่ยเรามีเจ้าตัวเนี้ย เอาไปยืนแล้วก็ ออกยาหลบไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ยดีนะเว้ย เฮ้ยใช้ได้เลยทุกคน ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่รู้วะว่ามันมีตัวแบบนี้อยู่ด้วยในเกมเนี้ย ไอ้เชี่ยแล้วคือกูมาจับทีแม่งก็ปลายเกมแล้วไง ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอา นี่อะไรสัตว์ โอเคมาทุกคนผมกลัวว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะ งั้นเราพาเจ้าตัวนี้มาเก็บเวลกันหน่อยแล้วกันนะมาที่แดนลับแลแหละมาเลยน้องโอ้ยเชี่ย Alpha Paleoraptor ว่ะ มันผมตีเบาอยู่นะผมต้องไปหา buff ก่อน ขอคิดส้มหน่อยสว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 ย มาใส่สบงละ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มาดิ กูใส่สบงแล้วเว้ยใส่สบงก็ทรงพลังแล้วมา ไม้น้องเอาดิ เอากัดเยอะแหละ อุ้ยแต่แม่งเลือดลดเป็นน้ำแล้วทุกคนดูดิ ชี้กัดแรง เออ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่25เวลจัดแล้ว มา damage over 1,000แล้วครับ ตอนนี้มี buff อยู่รีบจัดการพวกนี้นะโอ้ยเชี่ยไอ้นี่มันเลือดเยอะว่ะ เอาตัวนู้นด้วยนี่ตัวนี้เลือดน้อยฮะ มา ล่ากันหน่อยฮะ ก็เหตุผลที่ผมมาแดนลับแลเพราะแถวนี้มันมีไดโนเสาร์เยอะดีนะ แล้วตัวเวลเยอะดีด้วย อย่างหนึ่งตัวเรามันเป็นเวนดิโก้ใช่ไหม มันเหมาะกับใน environmental แบบเนี้ย เพราะมันเหมาะดีนะเวนดิโก้เหมาะกับพวกเขตหนาวๆอะไรเงี้ย แล้วคือมันไม่มีท่าแรงหรอวะไหนทำท่าหน่อยดิ โอเคท่านี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ ผมว่าท่ากัดธรรมดาแรงกว่า ถ้าผมสงสัยอ่ะ ไอ้ Malignant เนี่ยมันคืออะไรครับคือผมไม่รู้มันทำอะไรได้เจ้า Malignant เนี่ย เดี๋ยวเราต้องคงต้องเก็บไปเรื่อยนะไป ไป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  ถ้าคำรามนี่ผลแล้วทุกคน อ๋อ โหก็คือจะติด slow ครับ คือตัวนี้ไม่เหมือนเป็นสาย buff ไงไม่รู้ว่ะ ตัวนี้มันเหมือนเป็นสาย buff นะ คือถ้ากัดปกติเนี่ยมันก็ติดแนทเป็นเลือดออกนะไม่ติด slow ฮะแล้วถ้าเกิดเราคำรามแบบคำราม Shadow Roar เมื่อกี้ไปอีกทีนึงฮะ แม่งก็จะติด slow ยาวเลยฮะ ดีนะ เฮ้ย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  เมื่อกี้ผมเห็นเทคอะไรแปลกๆเว้ย Liquify Indominus Rex spawn แล้ว เดี๋ยวนะผมไม่มีนี่ว่ะ แป๊บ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 ผมไม่มี buff อ่ะแป๊บนึง ขอ buff หน่อยขอ buff หน่อยมา ขอ buff หน่อยฮะ มันบอกว่าไอตัว Indominus Rex Liquify spawn นะแต่ไม่รู้มันเขา spawn อยู่ไหน เอาค่อยไปหาอีกทีนึงแล้วกันนะ เฮียกูหานานก็ไม่เกิดกัน น่าอยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวสงสัยต้องตามเสียงไป โอเค คือผมก็อยากได้ตัว Indominus Rex ที่มันเลเวลเยอะกว่านี้ไงฮะ
15 minutes later.
โอเคมาเจอแม่งแล้วไอ้เหี้ย กวย กูจะค่าตบ100,000ว่ะอันนึงเปลี่ยนลูกดอกดำก่อน เดี๋ยวมึงใจเย็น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  นี่ไงไรสัตว์ยิงแม่งไอ้เหี้ย สวย เฮ้ยเบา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  นี่ไงอ๋อแล้วค่าหลบมันลงเร็วฮะเราเรียก Razortooth มาเลย โอเคโปะค่าหลบกลับไปที่เดิมฮะ ยัดเนื้อเน่า ไม่กินที 3% แล้วนึงนะไปเร็วนะ เอานี้ก่อนเอาเนื้อเน่ามา เนื้อเน่ามาฮะ แล้วก็ยัดเข้าไปสวย ทุกคนผมว่าพอมีไอ้เจ้า Razortooth แล้วนี่สบายขึ้นเยอะเลยฮะชีวิต ดูดิ ผมไม่ได้เตรียมยาหลบมานะเว้ย คือเราสามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยมายืนทำค่าสลบเรื่อยๆได้อะ แม่งดีว่ะ แล้วมันไม่เป็นลดทอนไอ้ตัวเอฟเฟกต์เลยฮะ ดีครับดี โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดตามที่เพจผมไว้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตซีรีส์ต่อไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย motherfucker